กินมื้อแรกนั่นมื้อเล่านั่นเนาะแล้วสิปวดปวดอีหลีนั่นแหละ ปวดไว้แล้วว่าบ่แม่นมาตัวกูกินบ่ปวดนี่แล้วว่า
อืม อา อา
แล้วว่า อันนี้นะมาตัวกูกินคักๆแล้วว่ามันบ่ถูกมันบ่ถูกเพิ่นว่า
จ้ะ
บาดนี้เพิ่นละกินอีกซองที่สาม
อืม
มากินโลดเอ้าเพิ่นว่า ตื่นขึ้นมาเอ้ากูคือเบาโตแต่ว่าซั่น
อา
มันถูกละตัวนี่เอามันโลกกูหลายเพิ่นว่า
จ้ะ
โลกเฮาหลายเนาะเนาะเพิ่นว่าโลกเฮาหลายได้นี่จังเป็นจังซี่เพิ่นว่าเฮากินลงไปเฮาจังปวดว่าบ่ปวดจนไข้พุ่นเด้
อืม
โรคอันนี้นะ
ค่ะ
บัดหาแล้ว ตื่นเช้ามาอีก มื้อสองมื้อสามมาเอ้ามื้อข่อยคือจังเศร้าอันจังเพิ่นว่าคือจังเศร้าเลยได้
อืม
โทรแม่เพิ่นคุมโทรแต่มื้อซืนมื้อก่อนพุ่นแหละ
จ้ะ
ก็เลยว่า เออไปถามหมู่ซะก่อนหมู่สิกินน้ำบ่แล้วก็หมู่ก็เลยมาซื้อของนะร้านค้า
ค่ะ
ก็เลยเล่าสู่เขาฟังว่าผู้ใดปวดคอปวดแขนปวดขามือกระดูกทับเส้นอิหยังนี่มือจังมือนี่นี่
ค่ะ
กินกาแฟอันนี้
ค่ะ คาปูลูส ค่ะ
คามูรุต
ค่ะ